สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ ลืมปิดเสียงไอ้เหี้ยเวนอะเข้าไปไหนเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันแตก
ถอยดิ
ถอยเลยเหรอ ตัวเองเล่นส่วนตัวเอง นี่ผมจะมาบอกเรื่องการ map นะครับ ไม่ใช่ map mod นี่ดูนี่ นี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่
เยี่ยอย่าแพร่มาระบาด
ตัวนี้ก็คือตัวนี้
X
เข้าใจไหมครับเนี่ย มันคือ
เขาสามตกเขาตกเขาตก
เอมอน arrow นะครับ ก็จะสร้า
X X
งโลกใหม่กันเลย
อ้อตายแล้ว
โอ้ มาถึงก็เจอแกะหน้าวะ นี่นะครับ
What the
มันก็เป็นธรรมดา
ไปไม่ได้อ่ะ
มันแหลก เฉย
เพราะฉะนั้นตั้งนานแล้วก็ไม่บอก
นี่นะครับ พิมพ์เข้าไปที่ นี่ เขียนว่า ทับ มันมีอยู่3อย่าง F I R E นะครับ ไฟ A R R O W S on นี่ ไฟ arrow on นะครับ ก็จะได้นะครับ ประมาณยิงแล้ว ไฟไหม้ อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยโห ไปหมด
นี่ มึงไหม้ไหมฮะ ไม่ฮะ ไม่ฮะ
Go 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 go
ปุ้ย
วุ้ม
พุ่ม พุ่ม
ตา
ยิงแล้วไหม้ประมาณเนี้ย
ปุง
เอเชีย เอเชีย ยิงแล้วไหม้
ปุ้ง
นี่ นี่
ตุ้ม
ยิงไหม้ โห ไม่โดนกับดักเลยไอ้เหี้ย
ปุ้ง ปุ้ง
นี่
ปุ้ง
ต่อไปก็จะเป็น
ต่อยเลย
W A T E R water arrow นะครับ on นะครับ ความสามารถของมัน
ชำระนี้ต้อง
พุ่มนี่ ยิงระดับไฟ นี่ เดี๋ยวไฟไหม้ป่า โอ้ นี่ ดูนะครับ นี่ หืม โอ้ หืม หืม โอ้